คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์โควิด -19 ล้วนส่งผลกระทบในทุกภาคส่วน เกิดปัญหาการว่างงาน ดังนั้นกลุ่มปตท.จึงได้ดำเนินโครงการ Restart Thailand เพื่อช่วยให้นักศึกษาที่จบใหม่ได้มีงานทำและยังมีส่วนช่วยเศรษฐกิจชุมชนด้วยค่ะ โดยนักศึกษาจบใหม่จากโครงการ Restart Thailand จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับการอบรม เสริมสร้างทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องจากปตท.เข้ามาช่วยผ่านกิจกรรม 3 ด้านได้แก่ การศึกษา ชุมชนท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นต่อไป เช่น การนำความรู้ด้านนวัตกรรมเพื่อการเกษตร หรือ Smart Farming และในโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.สำหรับโครงการ Restart Thailand เริ่มมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2564 ได้มีการจ้างแรงงาน พนักงาน และนักศึกษา ตั้งแต่ระดับ ปวช ปวส และระดับปริญญาตรีแล้วกว่า 25,000 อัตราค่ะ